การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันอุดมสมบูรณ์ มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าจุก เพราะเขามีผมจุกตั้งตรงบนศีรษะ เป็นเอกลักษณ์จนทุกคนเรียกเขาว่า เจ้าจุก แม้จะเป็นเด็กตัวเล็ก แต่เจ้าจุกกลับมีหัวใจที่กล้าหาญและช่างสังเกตเกินวัย วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังเตรียมงานบุญบั้งไฟประจำปี จู่ๆ ก็มีเสียงลึกลับดังมาจากป่าด้านหลังหมู่บ้าน ครืน แก้วตาเรา ชาวบ้านต่างแตกตื่น บ้างก็ว่าเป็นเสียงผี บ้างก็ว่าเป็นยักษ์เฝ้าป่า ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ แต่เจ้าจุกกลับยืนมองไปทางป่าแล้วพูดว่า ผีไม่ผีจะไปดูให้รู้กับตา ในคืนนั้น เจ้าจุกแอบถือคบเพลิง เดินฝ่าความมืดเข้าไปในป่าเพียงลำพัง เขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ ผ่านลำธารจนไปถึงศาลเจ้าร้างกลางป่า ตรงนั้นเอง เขาเห็นแสงไฟสีเขียววูบวาบ ล้อมรอบรูปปั้นยักษ์หินเก่าแก่ จู่ๆ รูปปั้นยักษ์ก็ขยับดวงตาแล้วพูดเสียงทุ้มว่า เด็กหัวจุก เจ้ากล้ามากที่มาถึงนี่ เจ้าจุกไม่หวาดหวั่นเขายกมือไหว้และตอบด้วยเสียงมั่นใจ ข้าไม่ได้มาท้าทาย แต่จะมาขอให้ท่านอย่าทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวอีก ยักษ์เฝ้าศาลหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ได้ต้องการทำร้าย เพียงอยากให้คนระลึกถึงศาลนี้ที่ถูกลืมมาหลายร้อยปี เจ้าจุกจึงคิดหาวิธี เขากลับไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง พร้อมเสนอให้บูรณะศาลเจ้า และจัดพิธีไหว้เจ้าป่าเจ้ายักษ์ตามประเพณีเก่า เมื่อถึงวันงาน ชาวบ้านร่วมกันจุดเทียน จุดธูปทำพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทันใดนั้น แสงสีเขียวที่เคยน่ากลัว กลับกลายเป็นแสงอบอุ่นห่อหุ้มศาล ยักษ์หินยิ้ม แล้วค่อยๆหายวับไป ทิ้งไว้แต่เพียงความสงบสุข ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านของเจ้าจุกก็เจริญรุ่งเรือง ไม่เคยมีเหตุลึกลับอีกเลย ชาวบ้านต่างยกย่องเจ้าจุกว่า เป็นเด็กหัวจุกผู้กล้า และศาลเจ้าแห่งนั้นก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านมาจนถึงทุกวันนี้